สวัสดีครับ รอบนี้เราได้ปลาหมอนามานะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรกันนะครับ ต้องรอแม่บ้านนะครับ จะทำเมนูอะไร หมอนาตัว สดๆเล็กๆเนี่ย นะครับ เรามาเก็บมะนาวกันนะครับ มะนาวนี่กำลัง ออกเยอะๆเลยนะครับ แม่บ้านให้มาเก็บมะนาวครับ จะทำ แกงปลาหมอ อ่ามะนาวแล้วครับ ได้แล้วนะครับ โอ้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เก็บมาแล้วนะครับ โอ้ลูกใหญ่ๆเลยครับ ลูกน่ากินมากเลยครับ ได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำกันต่อ นะครับ ที่เราได้ปลาหมอนามานะครับ สดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามาทำแกงส้มใต้กันนะครับ แกงส้มแบบ บ้านๆเลย ก็มีเครื่องแกงกะปิมะนาวนะครับ แค่นี้เองนะครับนี่ ครับเริ่มทำนะครับผม เครื่องแกงแล้วก็กะปินะครับ เกลือนะครับ น้ำตาลครับ ผงชูรสนะครับหน่อยนึงครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอน้ำเดือดนะครับแล้วนี่เป็นแกง แกงส้มปลาหมอนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ อ่าแล้วใส่ปลาหมอเลยนะครับ แกงส้มปลาหมอแบบบ้านๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักรอบนะครับ เดือดแล้วครับ ครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ สุดท้ายแล้วครับ นี่นะครับ แกงส้มปลาหมอนา แกงส้มบ้านๆ แบบใต้ๆเลยนะครับ นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แกงส้มทางนี้เขาจะไม่ได้ใส่ผักนะครับ เขาจะเป็นแก้มผักสดนะครับ
อันนี้แบบไม่ใส่ผัก
ไม่แบบไม่ใส่ผักครับผม เสร็จแล้วครับ เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ